สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Koon Petch CastgaminG กับ Terrariaโกงซีรีส์สำหรับ part นี้นะผมก็มีแผนว่าจะไปฆ่าบอสเหล็กทั้งสามตัวกันนะจ๊ะคุณผู้ชม เฮ้ยน้องน้องจะฆ่าบอสเหล็กทั้งสามตัวเลยเหรอฆ่าพร้อมกันเนี่ยนะ ใช่แล้วครับลุง ผมจะฆ่าบอสทั้งหมดสามตัวแต่ว่าเราอยู่ในโกงซีรีส์นะจ๊ะ เราจะทำการใช้สูตรเดิมแล้วคุณผู้ชมก็คือสูตร slime นั่นเองก็คือแบบ bug slime อ่ะเออที่ slime เด้งๆอ่ะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยในตัวผมเนี่ยผมได้ทิ้งดาวไปหมดแล้วนะ แล้วปืนดาวเนี่ยผมจะเอาเก็บไว้เพราะว่ามันเปลืองลูกกระสุนมันไม่ใช่เปลืองลูกกระสุนอ่ะมันใช้พื้นที่เยอะนะ เพราะดาวเนี่ยมันเก็บได้แค่เก้าสิบเก้าอันแล้วก็เต็ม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 ตัวไปหมดเลย ผมเลยคิดว่าจะใช้ธนูแทนนี่แล้วลูกดอกที่เราใช้ก็เป็นลูกดอกเทพด้วยนะอืมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูวิธี craft ที่ summon บอสทั้งสามตัวดีกว่านะคุณผู้ชมขั้นแรกเนี่ยแน่นอนฮะเราต้องมีเหล็กเนาะบอสเหล็กต้องมีเหล็กอ่าบอสเหล็กจะมีทองไม่ได้นั่นบอสทองเฮ้ไหนอ่านี่คุณผู้ชม มาดูที่บอสหัวกะโหลกเหล็กก่อนดีกว่านะซึ่งต้องมีกระดูกสามสิบอันเหล็กห้าอันแล้วก็โซสองชนิดทั้งหมดสามอันนะ ก็ craft ง่ายนะเออเพราะกูโกงอะมันเลย craft ง่ายอ่ะอันต่อไปนะก็คือบอสหนอนเหล็กเนาะต้องมีเอ่อไอเนี่ยไอที่ drop จากตัว crimson อะมันคืออะไรอะ <laughs> ไม่รู้อะแล้วก็เหล็กห้าอันแล้วก็เอ่อโซหกอัน อีกวิธีหนึ่งที่ craft บอสหนอนเหล็กก็คือนี่แค่เปลี่ยนอันเนี้ยเป็นของ biome นั้นๆอ่ะเออ biome crimson ก็ drop อันนี้ biome เอ่อ corruption ก็ drop อันนี้นะอืมก็เหล็กห้าอันแล้วก็โซหกอันเหมือนกัน Soul of Night นะอ่ะแล้วก็บอสลูกกระตาเนาะต้องมีเอ่อนี่เอ่อเลนสามอันเหล็กห้าอันแล้วก็ Soul of Light หกอันโอเคก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคุณผู้ชม
โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมตัวครบแล้วนะซึ่งผมได้เตรียมอุปกรณ์ craft บอสทั้งสามตัวพร้อมเลยเอ้ยนี่ไม่เกี่ยว <laughs> โอเค เรามาดูดีกว่านะว่าเราจะ craft ตัวอะไรก่อนก็ craft สามตัวพร้อมกันนั่นแหละอ่ะก่อนอื่นเรามาดูที่บอสหัวกะโหลกก่อนเนาะแล้วก็ craft มาเลยนี่เรียบร้อยตัวต่อไปเอาเป็นหนอนเหล็กแล้วกันนะ craft มาปิงอ่า craft มาโอเคตอนนี้เราก็มีบอสเหล็กทั้งหมดสามตัวแล้วนะเดี๋ยวผมจะสร้างพื้นที่สู้แล้วกันนะอย่าไปสู้แถวบ้านนะคุณผู้ชมเพราะว่าบอสหนอนเหล็กเนี่ยเป็นตัวอันตรายมากที่มันจะฆ่า เอ็น พี ซี เราตายห่าหมดเลยนะเออเดี๋ยวผมจะทำการสร้างตรงนี้แล้วกันนะที่เออที่สู้บอสนี้ที่การสู้นะผมจะทำการขี่ slime แล้วก็ขึ้นไปบนนี้อ่าแล้ว monster ก็จะไม่สามารถโจมตีเราได้เนาะคุณผู้ชมแล้วเราก็ทำการใช้ธนูดาวเนี่ยอ่าโจมตีบอสนะเออบอกเลยว่าโกงมากๆนะสำหรับเอ่อลูกธนูดาวตกกับเอ่อธนูเนี่ยอืมบอกเลยว่าบอสหายภายในพริบตาแน่ๆโอเคตอนนี้ก็น่าจะมืดได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ summon มาเลยหนึ่งสองเอาสองอ่ะสามอ่ะแล้วก็ buff ยานะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้เราก็ทำการโจมตีมันไปแล้วนี่เป็นไง โกงมากดูดิดูดิดูดิ <laughs> มันทำ damage อะไรเราไม่ได้เลยนะเออดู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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงเออก็ให้มันมารุมสกรรมเรานะนี่โจมตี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 นี่คือความโกงของ bug slime นะคุณผู้ชมนี่ผมคิดว่าบอสหนอนเหล็กน่าจะตายเป็นตัวแรกนะเออเพราะว่าบอสหนอนเหล็กเนี่ยเป็นอะไรที่ฆ่าง่ายที่สุดละอ่าอุ้ยบอสหัวกะโหลกก็น่าจะใกล้ตายแล้วนะเนี่ย เฮ้ยมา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 บวกเลยบวกเลยตอนนี้บอสหนอนเหล็กเลือดอยู่ที่ห้าหมื่นนะอ่ะสี่หมื่นแล้วโอเคโจมตีไปนะเอ้ยบอสหัวกะโหลกเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งหมื่นเอ้ยบอสหัวกะโหลกจะตายก่อนเหรอเนี่ยโอเคโจมตีโจมตีโจมตี บอสหัวกะโหลกน่าจะตายก่อนนะเพราะว่าเออลูกธนูเนี่ยหล่นโดนหัวมันเต็มๆเลยนะอ่ะตายไปซะบอสหัวกะโหลกตายไป ฮึบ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 เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วตายนะอ่าหนึ่งพันละเรียบร้อยตายหนึ่งตัวอ้าวบอสหนอนเหล็กตายก่อนจริงด้วยโอเคเหลือสองตัวนะตอนนี้แล้วก็ยิงไปเลยนี่แบบล็อกเป้าก็ได้ไหมล็อกเต้าล็อกล็อกล็อกเต้าเฉยเลยโอเคล็อกเป้าล็อกเป้าตีไปตีไปตีไปตอนนี้เลือดเราไม่ลดเลยนะเราไม่โดนโจมตีสักแอะเลยคุณผู้ชมอ่ามาดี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 เฮ้ยแต่เลือดเราลดอยู่นะเนี่ยทำไมเหลือสามร้อยแปดสิบวะสงสัยโดนชนอ่ะยิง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 มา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 อ่ามาเลยมาเลย โจมตีไปโจมตีไปโจมตีไปอ่าตายไปตายไปซะตายไปซะตายไปซะตายไปดิ ตายไปดิ ลูกตาเอ้าตัวนี้หมุนตัวนี้หมุนอ่า เอ้าตัวนี้ทำไมมันพ่นไฟแล้วไฟมันไม่ติดวะดูดิมันอ้าปากกว้างมันแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ยนี่ตายไปเฮ้อตัวสุดท้ายแล้วสินะเจ้าน่ะได้ตายไปแล้วอุ้มไม่วะมู่ชิงเลยหรือเรียบร้อยโอเค ตอนนี้ jungle เราได้เปลี่ยนแล้วนะกลายเป็น biome ที่โหดขึ้นตอนนี้เราก็ทำการสู้บอสเรียบร้อยแล้วนะสามตัวเป็นบอสที่จะทำให้เราเปิด jungle ได้อ่า jungle ก็จะโหดขึ้นเรามาเปิดถุงบอสทั้งสามอันดีกว่านะอ่ะถุงหนึ่งก็คือของอะไรเอ่ยอันนี้น่าจะ หนอนไหมเออหนอนเหล็กอ่ะเปิดมาปุ๊บอ่าองค์ประกอบของการทำรถไฟความเร็วสูงแล้วก็โซแล้วก็เออแร่ hollow bar นะอ่ะหัวกะโหลกเหล็กอ่าเปิดอีกอ่าเรียบร้อยเราได้ส่วนประกอบที่จะทำรถไฟความเร็วสูงแล้วเนาะอ่ะมา craft ดีกว่านี่ครับมาปิ้งเรียบร้อยโอเคใส่เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย มีสิ่งที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือนี่อ่า pickaxe อันเนี้ยเออมันจะสามารถขุดแร่เขียวได้ขุดเออเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเรา craft ก่อนนะปิ้งเรียบร้อยโอ้ย legendary เอาเรื่องนะเนี่ยอันนี้ก็ legendary อ่ะก็ทิ้งเลยละกันนะไม่ต้องสนใจเงินนะเพราะว่าเราสามารถปั๊มได้เราอยู่ในโกงซีรีส์เนาะอ่ะเดี๋ยวเราเอาเอ่อ Ember มานะ Ember นี่สามารถ drop จาก Wall of Fate เนาะก็มีหลายสายเลย Ember สาย melee สาย summon สาย mage อะไรเงี้ยสายตีไกลอ่ะซึ่งผมได้สาย melee มาเนาะก็เอามา craft ได้เนาะเอามา craft รวมกับเอา craft ไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปดูก่อนมัน craft จังไดต้องถามไกด์ไกด์ครับถามหน่อยครับถามอะไรเหรอครับหนึ่งหมื่นกันเท่าไหร่เอ่ยได้สองผิดแล้วคุณมันได้สี่ต่างหากล่ะ เอ่อต้อง craft ในอ๋อต้อง craft ในเวิร์กช็อปคุณผู้ชมผมก็ไป craft ใน Anvil ซะได้โอเคเวิร์กช็อปอยู่ไหนเวิร์กช็อปอยู่นี่อ่า craft มาปิ้งเรียบร้อยได้ Ember มานะ Ember นี้นะเอาไป craft ต่อได้แล้วก็ถ้าไม่ craft ต่อก็ใส่ปุ๊บก็จะบวก damage สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมถือว่าดีมากอ่ะดูซิว่า craft ต่อต้อง craft ด้วยอะไร เอ่อต้องใช้อันนี้ของ golem ใช่ไหมอันนี้ถุงมือเนาะอันนี้ก็สายเวทเนาะสิ่งที่หลักๆที่ผมอยากได้ก็น่าจะปืนปาโลมาเออชอบชอบรู้สึกนี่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 ปืนนี้อ่ ต้องใช้นี่นะ เอ่ออะไรเอ่ยเขาฉลามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปหาเอ่อไอเขาฉลามกันนะคุณผู้ชมน่าจะอยู่ที่ทะเลมีฉลามทะเลมีฉลามดังนั้นเราจะไปที่ทะเลแล้วก็ฆ่าฉลามนะไปเอาหูฉลามมาเราก็จะทำการกินหูฉลามนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เอ็น พี ซี Anchor แล้วโอ้ยมาเจอตอนที่กลางเกมแล้วอะไรกันนี้โอเคให้เขามานี่อ่าเรียบร้อยสวัสดีครับผมฉันจะไม่ทำ quest นายเพราะนายมันอ่อนแอนะอ่อนแอเบเบ
They ask you how you are, you
เกินพอขวดนี่ฉลามมาละแล้วก็ทำการฆ่ามันนะเออเราต้องการแค่ห้าอันนะคุณผู้ชมเออหรือจะเอาสองอันแล้วก็ไปปั๊มก็ได้แต่ว่าขี้เกียจเออไหนๆก็มาแล้วก็ฆ่าให้มันครบเลยแล้วกันเรียบร้อยครบยังครบยังครบยังโอเคได้สองอันตอนนี้สี่อันว้ายเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวมาหน่อยเพื่อนผมมีแผนใหม่นะฮะก็คือการฆ่า monster ที่เอ่ออยู่อยู่ในทะเลอ่ะเออจนกว่ามันจะ drop แผนที่โจรสลัดนะเออซึ่งแผนที่โจรสลัดสามารถเรียกอีเวนต์ได้อีเวนต์โจรสลัดปลุกอ่ะเออบอกเลยว่าดีมากโอ้ยเดี๋ยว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 เมย monster ใน jungle มาได้ไงเนี่ยฮะมาได้ไงมาได้ไงอ่ามาแล้วฉลามเออโอ้โหทีนี้ละมาเยอะทีนี้ละมาเยอะอืมมันน่าน้อยใจไหมล่ะเออโอเคนี่มานี่มานี่เฮ้ยมันไม่ drop สักทีอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อ่าได้เรียบร้อยแล้วโอเคก็มีแค่นี้แหละประกอบผมก็หามาครบเรียบร้อยแล้วนะซึ่งหาเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมผมหานี่ประมาณห้านาทีอะแม่งเอ่อหีบในเวิลด์ฟาร์มของผมเนี่ยมีประมาณสิบกว่าอันน่ะเออแล้วผมก็ยิ่งตาเซ่อๆอยู่ผมก็เลยหาไม่เจอนะโอเคเรามา craft ดีกว่านะอ่าปืน Mega Shark นะเออซึ่งต้องมี Soul of Might ยี่สิบอันอ่าแล้วก็เขาฉลามแล้วก็ไอเนี่ยที่ซื้อจากเอ่อไอ เอ็น พี ซี พ่อค้าเออชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็ mini shark นะแล้วก็จะกลายเป็น Mega Shark นี่โอ้โหลบ speed ก่อนอื่นไป off ก่อนเห็นแล้วมันคันหูคันตาเราได้ปืนมาแต่ว่าเราไม่มีลูกเดี๋ยวมาดูดีกว่านะว่าผมจะ craft ลูกกระสุนอะไรดีเออพุ่ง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 โอเคซื้อมาก่อนสักสองอันนะอ่าเราก็จะค่อยมาปั๊มกันเอ่อไกด์ครับอยู่ไหนครับมีคำถามอีกแล้วคำถามอะไรครับไก่อะไรเอ่ยไม่มีไข่เออไม่รู้ครับโอเคฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมามาดูกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมพูดไปงั้นแหละอ่ะก็จะใช้ปืนกดยิงไหมปืนกดอะแบบอะไรว่ามันจะลดเกราะเออเอาเลยจะเอาปืนลูกกระสุนเขียวหรือลูกกระสุนติดตามอืมเราลง jungle ไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อไปเอ่อหาแร่นี้แล้วก็เอามาปั๊มไหมโอเคเรารีบหาแร่เขียวดีกว่านะเออแร่เขียวมันเกิดยังวะน่าจะยังไม่เกิดนะผมคิดว่าโอเคลงลงลงแล้วนี่นะคือแร่เขียวแร่ที่มันแบบมีเล็กๆน้อยๆกระปิกระปอยเนี่ยปกติมันจะมีเยอะนะแค่เรารอให้มันแพร่พันธุ์ไปนะอะนิดๆหน่อยๆเราก็เอานะคือว่าเราสามารถปั๊มได้ไงคุณผู้ชมเราเก็บเล็กๆน้อยๆมานะโอ้ยเสียดายจริงๆเลยสุดขอบ map <laughs> สุดขอบแบบแล้วคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเอากลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายนะปุ๊บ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 กลับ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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลปะนี่ เอ้ยตื่นเต้นซะยิ่งกว่าอะไรโอเคเปลี่ยน accessory กลับแป๊บหนึ่งอ่ะซึ่งเราได้แร่เขียวมาทั้งหมดเออไม่ไม่ไม่อันนี้มัน emerald โอเคเราได้มาทั้งหมดยี่สิบสามอันนะ craft แร่กี่อันเอ่ยหกอันโอเค craft มาได้ทั้งหมดสามอันนะโอเคเดี๋ยวจะทำการปั๊มดีกว่านะคุณผู้ชมก่อนอื่นออกเซิร์ฟก่อนแล้วก็มาปั๊มแร่เขียวปึ๊บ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 โอเคเอาสัก เออเอามาเยอะๆเลยแล้วกันเพราะว่าอนาคตได้ใช้แน่นอนแล้วก็ลูกกระสุนเอ่อเอาลูกกระสุนหน่อยครับซื้อมาสองอันพออย่าซื้อเยอะนะเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจกดค้างรอมันนี้ปั๊มดีกว่านี่โอเคเราไม่ต้องปั๊มเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ craft เป็นลูกกระสุนเขียวแล้วก็เอามาปั๊มต่อซึ่ง craft ลูกกระสุนต้อง craft ใน เอ็นวิวนี่นะโอเคเอ่อ craft มาเจ็ดสิบอันโอเคแล้วก็มาปั๊มปึ๊บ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 เอาเท่าไหร่ดีเอาสักเอ่อเก้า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 โอเคเอาปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ไหมโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเคเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเอ่อชุดเกราะชุดเกราะนี่ดีไหมรู้สึกว่าใส่ปุ๊บจะมีเขียวๆช่วยโจมตีข้างบนนะก็ไม่น่าดีเท่าไหร่นะเพราะว่าชุดเกราะเนี่ยชุดเกราะเราตอนนี้น่าจะดีกว่านะไทเทเนียมอ่าโอเคงั้นเอาแร่เขียวเก็บเก็บไปเลยเก็บไปเลยโอเค ตอนนี้นะฮะเรามีของครบมากเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกระสุนเหมือนลูกกระสุนเราจะใกล้หมดแล้วด้วยอ่ะปั๊มอีกนิดนึงปั๊มหน่อยโอเค ไม่ใช่ลูกกระสุนสิลูกธนูอ่ะเดี๋ยวผมทำการเคลียร์ของแป๊บนึงแล้วเราจะมาลุยกิจกรรมเอ่อโจรสลัดบุกกันคุณผู้ชม summon มาเลยคุณผู้ชมปิงอ่า เราจะทำการสู้อีเวนต์โจรสลัดกันแล้วมาแล้วโอเค อ่ะ มันจะมาทางไหนอ่ามาทั้งสองทางเลยแล้วก็ทำการโจมตีมันไปนะปึ๊บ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 ตัวข้างล่างเนี่ยก็ให้มันบุกมานะเออแล้วก็ยิงตัวที่มันโจมตีระยะไกลไปเพราะว่าตัวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็โดนเอ่มอะไรอะโดนสลามเราเอ่อกระแทกหน้าเออยิงไปยิงไปยิงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือว่าผมจะทำการมุดดินอยู่ข้างล่างดีคุณผู้ชม <laughs> เออมันจะได้โจมตีโจรสลัดได้ง่ายๆไงคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมเออถ้าเอาเนี่ยเราต้องรีบขุดแบบเร็วๆหน่อยอ่ะ ปึ๊บ ขุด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 โอเค วางวางวางปุ๊บปิดกั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการขุดไปฝั่งนี้นิดอย่างนี้อ่ามาเป็นรูๆอย่างนี้แล้วก็ทำการใช้เอ่อธนูดาวเนี่ยอ่า มามามานี้แบบนี้ไปโอ้โห ข้างล่างมันเกิดข้างล่างกันคุณผู้ชมว่าแล้วทำไม monster มันไม่เกิดกันเลยโอ้ยมันเกิดข้างล่างแล้วนี่เองฮึบฮึบฮึบอย่ายุ่งกับฉันนะโอ้โหมีทั้งบอสมีทั้งอะไรโอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนี้นี่บอสก็คือตัวเนี้ยเออนี่โจรสลัดแบบนี้ที่มันเดินมาแบบช้าๆเนี่ยเดินมาเหมือนรออ่ะ <laughs> เดินมาแบบพระเอกอ่ะเออแต่พระเอกอ่ะมักจะตายตอนจบเอ้ยไม่ใช่ตัวร้ายมักจะตายตอนจบเจ้ามันอ่ะตัวร้ายตายไปซะเดี๋ยวเดี๋ยว Flying Dutchman Flying Dutchman อยู่ข้างบนนี้ เออ มันอยู่ข้างบนนี้ เอาไงดีล่ะเนี่ย ยิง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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นไปฆ่า Flying Dutchman แล้วกันนะเดี๋ยวขอวางอันนี้นิดนึงโอเคแล้วก็เอ่อวางเจ้าตัวนี้เอ่อ dummy อ่ะเออวางเจ้าตัวนี้ปุ๊บโอเคแล้วก็วางเจ้าตัวนี้นึบปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นไปเอ่อสู้เจ้าเอ่ออันนี้นะโจรสลัดไม่ใช่โจรสลัดสิเออ Flying Dutchman นี่เป็นไงอืมยิงเลยยิงเลยบวกบวกบวกเอ่อปืนเดียวนะมันก็ตายอ่า drop มีดมาซึ่งเอ่ม มันไม่ค่อยดีอ่ะอ่าเรียบร้อยตอนนี้กิจกรรมเอ่อ pirate เนี่ยก็ยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วเออแต่พวกนี้มันยังไม่ยอมนะคุณผู้ชม <laughs> เอ็น พี ซี ที่ตายไปก็เกิดมาอย่างรวดเร็วนะโอ้ยิงอะไรฉันเนี่ยฮะยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไร drop ปืนที่นายยิงมาหน่อยสิฉันอยากได้ยิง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  bye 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 ตายซะ เจ้าไหนได้ตายไปแล้วฮือโอเค เออได้มาสิบแปดโกนะมาดูดิอีเวนต์นี้ได้มาอุ้ยหนึ่งแพลตินัมสามสิบเลยเหรอ เออผมว่าดีนะเฮ้ยอะไรเนี่ยนกขนทองได้ไงเออมาเก็บเงินหน่อยเดี๋ยวเป็นว่าสำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนลามีรอเรือด้วยเหรอวะไม่มีเว้ยผมขอตัวลาไปก่อนนะอ่าซึ่ง part นี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้สู้แพนเดล่าด้วยซ้ำแต่ว่าลืมไปเลยนะว่าแพนเดล่าเนี่ยกว่ามันจะเกิดเนี่ยต้องรออีกสักพักหนึ่งนะเอออ่ะก็สำหรับ part นี้ก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมใครที่อยากดู part ต่อไปเร็วๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยเลยเย้เจอกันคลิปหน้าจ้าวู้ฮู้